สวัสดีครับ วันนี้ดั้มซิ่งเชียงราย พามาลุยงานงานดอยครับ สายดอยครับสายดอย ตะขอยังกินครับ ครับ นี่พามาดู กูบี เอส เอ็ม ครับ เล่นของแข็งครับเล่นของแข็ง ขับโดยน้องบุ๊คครับ เดี๋ยวพาไปดูมื้อเที่ยงครับ มื้อเที่ยงโดยพานซ้อนครับ กับพานทัด มากับซีรีส์เจ็ดร้อยครับย้ายรถกลับบ้านวันนี้